คลิปนี้ผมเล่นต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมทำการฟาร์มนอกรอบไปด้วย จนตอนนี้ผมมีเพชรอยู่เกือบ 70,000 เพชรเลยนะฮะ เรียกได้ว่าโคตระเยอะเลยทีเดียวเชียวนะคุณผู้ชม เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ID ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ คุณอยากฟาร์มในเกม Roblox แต่ไม่มีเวลาฟาร์มใช่หรือไม่ขอแนะนำ UgPhone แอปคลาวด์สุดเจ๋งที่จะช่วยการฟาร์มของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Roblox Map Toilet Tower Defense Five Nights 3D หรือ Meme C ก็ใช้งานได้สบายๆ UgPhone จะช่วยคุณฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมง แม้คุณจะปิดมือถือ ปิดคอม คอมบึ้ม หรือไม่มีเน็ต ระบบยังทำงานต่อฟาร์มให้คุณอย่างต่อเนื่อง ราบรื่น ลดปัญหาแบตเตอรี่มือถือเสื่อม หรือค่าไฟพุ่ง เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น พร้อมรับส่วนลดพิเศษ 20 บาท เพียงใส่โค้ด UG 3333 แอปใช้งานง่ายอยากทดลองฟรี คลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วเริ่มฟาร์มกันได้เลยครับ ซึ่งใช่ครับ ผมทำการฟาร์มเพชรในด่านนี้ ด่านล่าสุดที่ผมเล่นไปถึงนั่นเองนะฮะ เป็น story Planet Namek นะฮะ act ที่ 6 นะครับคุณผู้ชม ด่านนี้เนี่ยผมฟาร์มในระดับความยาก normal เท่านั้นเองนะฮะ ก็จะมีโอกาสได้เพชร 100 EXP ตัวละครนะฮะ แล้วก็ตัวละครลับมังกร shiny นะฮะคุณผู้ชม โอกาส drop 0.5% เป็นตัวละครกรอบแดงนะฮะ ultimate เลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าผม drop หรือเปล่านะฮะ จริงๆผมรู้แล้วแหละว่าผม drop หรือไม่นะฮะ ผม drop มาแล้วฮะคุณผู้ชม shiny Wish Dragon 0.5% แบบ 2 ตัวเลยนะฮะ ปรบมือ ดวงโคตรดีเลยนะฮะ แต่เอาจริงนะ อาจจะไม่ใช่ดวงที่ดีครับ อาจจะเป็นเพราะผมเนี่ย AFK ข้ามวันข้ามคืนก็เป็นไปได้นะฮะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ ผมได้ตัวนี้มาด้วย Businessman ยูจินเพราะว่าตู้มันเข้าพอดีนะฮะ ตอนที่ผมเนี่ยจะมา AFK ผมก็เลยจัดการสุ่มตัวละคร Celestial ตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวปั๊มเงินที่ดีที่สุดแล้วณเวลานี้นะฮะ แล้วก็ตอนที่ผมสุ่มนะฮะ พอดีว่าในตู้มีอาจารย์โกโจ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะฮะ White Tiger นะครับคุณผู้ชม ผมก็เลยได้ 2 ตัวนี้มาด้วย ถือว่าเป็นของแถมนะฮะ อาจารย์โกโจเนี่ยเป็นตัว support ที่ดี ตัวนี้เป็นตัวที่กากเหมือนว่าจะได้ตัวนี้มาด้วยนะฮะบ็อกเซอร์แล้วก็ Gunslinger นะฮะ นี่ได้มาเยอะเลยทีเดียวเชียว ได้ลูฟี่มาด้วยนะฮะ โอ้โห ตัวละครเกือบเต็มกระเป๋านะฮะ สงสัยต้อง sell นิดนึงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอ sell นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเป่ามันเต็ม โอเค sell ไปเรียบร้อย โอ้โห ยังมีอีกเยอะเลยฮะ ตัวละครมีเยอะจัดเลยนะฮะ เดี๋ยวดูดิ มีตัวไหนในทีมเราบ้างนะฮะ ที่อยู่ในกระเป๋าเราเนี่ย ตัวไหนที่มัน EVO ได้บ้าง ตัวนี้ EVO ไม่ได้นะฮะ Businessman EVO ไม่ได้นะฮะ มังกร EVO ไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ EVO ได้นะฮะ ดูแป๊บของ EVO โอเค น่าจะหายากอยู่นะฮะ กลับมาก่อน หายากแน่นอน ตัวนี้เนี่ย EVO ค่อนข้างง่ายนะคุณผู้ชม อาจจะได้ EVO นะฮะ ในคลิปนี้มั้งดูก่อนนะฮะ เพราะว่าผมตั้งใจไว้ว่าผมจะเคลียร์ story ให้หมด จะได้ไปโลก 2 นะฮะ สุ่มตู้ใหม่ แล้วก็White Tiger EVO ได้นะฮะบ็อกเซอร์ไม่ได้ ไม่ได้ ได้นะฮะ ตัวนี้ EVO ได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะฮะ นี่ EVO ได้นะฮะ เป็นระดับ mythic เลย อาจจะเก่งก็ได้นะ เป็นเล่นของ EVO อันนี้ผมไม่รู้นะฮะว่าหาจากไหน ใครที่รู้ว่าของ EVO ไหนหาจากไหนนะฮะ คอมเมนต์บอกได้นะคุณผู้ชม พอดีว่าผมขี้เกียจเปิดวิกินะฮะ แล้วก็ซันจิเอ้ย EVO ได้ด้วยเหรอตัวนี้ ตัวนี้ EVO ได้นะฮะ เป็นร่างมาจิน อุ้ย อันนี้ขาดของนิดเดียวเอง ผมก็จะ EVO ได้แล้วนี่ว่า ขาดแค่ Common Spirit Shard เองนะฮะ อันนี้ผมมีอยู่แล้วครับคุณผู้ชม โอเค น่าจะใกล้ได้ EVO แล้ว ตัวนี้ไม่ได้นะฮะโอ้ EVO ได้เยอะอยู่นะ เอาดี น่าสนใจมากฮะ อิจิโกะ EVO ได้ครับ ตัวนี้รู้สึกว่า EVO แล้วมันเก่งมากเลยนะ แต่ว่าผมยังไม่เคย EVO นะฮะ หมายถึงใน ID นี้นะ ไอตัวนี้ก็ EVO ได้นะครับคุณผู้ชม เป็นตัวละครที่ติด meta ด้วยนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดนะ เหมือนจะ EVO ได้แค่นี้แหละคุณผู้ชมแอสตา EVO ได้ โอ้ EVO ได้เยอะมากแบบนี้ oh my god น่าสนใจมากเลยครับคุณผู้ชม แต่ว่าในวันนี้ในคลิปนี้นะฮะ ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะเคลียร์ story ให้หมด เดี๋ยวมาสุ่ม buff ให้กับตัวมังกรหรือว่าตัวอื่นก่อนละกันนะ เดี๋ยวรับ quest ก่อน รู้สึกว่า quest permanent ผมยังไม่ได้รับเลยนะฮะ 2,400 โก80 นี่ 500 เพชรโอ้70 reroll 70 reroll เลยเบิ่มเบิ่มฮะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีคูณครับคุณผู้ชม ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะเอ้ยอยากสุ่ม buff เงินให้ตัวนี้จัง สุ่ม buff เงินให้ ออกเลย buff เงิน ว้าว buff เงินที่ดีที่สุดสำหรับตัวเงิน โอเค เปิดไม่ได้ดีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ในทีมผมมีตัว buff เงินเนี่ย2ตัวแล้วนะคุณผู้ชม ตัวมังกรน่าสุ่มให้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะฮะ เอา buff แบบไก่ๆก็ได้ครับคุณผู้ชม Golden Juggernaut Scope 3 Shining Scope 2 Accurate 2 Stardy โอ้โห โอ้โห ไปรัวๆเลยได้ไหมอ่ะ buff นี้ก็พอครับคุณผู้ชม ตู้ตอนนี้ตัวอะไรเอ่ย โอ้ยก่อนไม่ค่อยน่าสุ่มนะคุณผู้ชมตัวนี้ รอตัวอื่นแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตัวข้างตู้เนี่ยผมมีแล้ว ตัวนี้ก็มีแล้ว ตัวนี้ก็มีแล้ว ฉะนั้นคงไม่ต้องสุ่ม ตัวนี้ก็มีแล้วนะฮะ เออ รอตู้หน้าเลย แม่งเอ้ย มีหมดแล้วนะฮะ ตัวละครที่อยู่หน้าตู้เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะล็อกตัวนี้ไว้ก่อน พอดีว่า buff มันดีแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้อาจจะได้อัพ skill tree โอเค น่าจะต้องอัพ skill tree แล้วคุณผู้ชม เราต้องอัพซ้าย 2 ก่อนนะฮะ 1 2 แบบนี้นะฮะคุณผู้ชม แล้วก็เรามาอัพตรงกลางนะฮะ แล้วไปขวาหมดเลยนะฮะ นี่ซ้ายซ้ายกลางขวาขวาขวาหมดเลย ขวา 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 แล้วก็ขวานะฮะ นี่คือสายสปานะฮะ หรือว่าสาย SPA นั่นเองนะคุณผู้ชม มันจะตีเร็วแบบสุดยอดเลยนะฮะ มั้งอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า ตีเร็วจริงหรือเปล่านะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเอาไปใช้แล้วกันนะคุณผู้ชม damage เริ่มต้นตอนนี้ก็ 17,000นะฮะ เบิ่มเบิ่มแน่นอน แล้วก็ตัวปั๊มเงินนะฮะ เอาใส่ไปด้วย ตัวนี้ล็อกไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมทำหายนะคุณผู้ชม ตัวนี้เอาไปด้วยนะฮะ ตัวมังกรนะคุณผู้ชมอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะใช้งานได้นะฮะ ไม่รู้ลองเอาไปดูก่อนนะคุณผู้ชม อาจจะดีนะ damage มันก็ 8,000 อยู่นะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้นะฮะเอาไปด้วยครับ ตัวนี้ผมดูแป๊บ อัพ skill tree แล้วหรือยัง โอเค ยังไม่ได้อัพนะฮะ อัพนิดหน่อยละกันคุณผู้ชม เท่าที่อัพได้นะฮะ สาย SPA เป็นสายที่พื้นฐานสุดแล้ว แล้วก็ตัว support นะฮะ อาจารย์โกโจก็น่าเอาไปนะ แต่ว่ามันแพงไปอะเอารูเคียไปแล้วกันครับคุณผู้ชม ล็อกไปด้วยนะฮะ รูเคียเจ็บแมวสุดๆ แล้วก็อาจารย์โกโจด้วยก็ได้นะฮะ พอดีว่าช่องมันเหลือ อาจารย์โกโจ มานี่ครับอาจารย์เรียบร้อย อันนี้เป็น comp ทีมปัจจุบันผมเลยนะคุณผู้ชมโคตรเท่นะฮะ มีมังกรด้วยนี่เห็นไหมโคตรเท่ โอ้โห เดี๋ยวมาสุ่มตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม Event View นะฮะ มันจะสุ่มได้ทุกวันฟรีๆ คงไม่ 30% อีกใช่ไหมโอเค 13%ครับคุณผู้ชม ดวงดีอยู่นะฮะ มาดู Go Shop นิดนึง มีอะไรขายบ้างครับพี่โอ้น่าซื้อ ซื้อเก็บไว้ก็ดีนะ โอเค ซื้อเก็บไว้เลยครับคุณผู้ชมโอ้ตังค์หมดแล้ว ตังค์หมดแล้ว ลง story ต่อนะฮะ คงไม่มีอะไรทำอ่ะตอนนี้นอกจากเคลียร์ story ไปก่อน แล้วก็รอตู้ใหม่นะ มา ลุยเลยดีกว่า story ต่อไปนะฮะ เป็น Star Mansion นั่นเอง ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะ เอาดีๆ ผมจะพยายามเคลียร์ให้หมดนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนาะเราจะได้ไปลุยที่โลก 2 นั่นเองนะ Let's go ครับ normal ก่อนเลย ด่านนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะฮะ แล้วรู้สึกว่า Star Mansion เนี่ย ใน Act 6มีโอกาสได้ตัวละครลับเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเป็นอะไรนะโจทาโร่ Heavenly ไหมน่าสนใจมากนะคุณผู้ชม อยากได้มากโจทาโร่โอ้โหมังกร1,500เลยเหรอค่าวาง <laughs> ให้ผมเอาเงินที่ไหนมาวางเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ก่อนนะ damage 19,000นะฮะเกือบ 20,000ถือว่าใช้งานได้ดีเลย วางตรงนี้แหละ หน้าบ้านเลยนะฮะ บึ้ม นี่โอ้ยใช้งานได้ดีฮะ ของดีของดี ของดีมีอยู่จริง แล้วก็ตัวปั๊มเงิน นี่ตัวปั๊มเงินตัวนี้เนี่ยวางแค่ตัวเดียวนะคุณผู้ชม คือดีมากปั๊มเงินสุดโหดเลยนะฮะ ปั๊มเงินโหดจริงไอ้ตัวเนี้ยด่านนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมีมอนบินหรือเปล่านะ รู้สึกว่าไม่มีไหมถ้ามีก็สู้ได้อยู่ดีนะคุณผู้ชม ทีมเราตัวไฮบริดค่อนข้างเยอะนะฮะ ชิวๆผมน่าจะเอาตัวอื่นมาเก็บ kill บ้างเนาะเอาตัวนี้มาเก็บ kill ไหมเดี๋ยวมาเก็บ kill ด้วยละกันเผื่อผมจะ EVO นะฮะอยากจะ EVO ทุกตัวของ map นี้เลยถ้าเป็นไปได้นะมังกร skill สวยอยู่นะเห็นไหม skill สวยใช้ได้เลยนะ ไม่แย่เลยนะฮะ ถ้า EVO ได้นี่จะแจ่มมากในดูโอ้โอ้อัพสุด damage 600,000 Holy shit ตีกระดูกหักด้วย โว้ผมว่าผมน่าจะเคลียร์ได้ครับคุณผู้ชม story ทั้งหมด ผมทำได้แน่นอนฮะ ตัวแม่งโคตรโหดเลยนี่หว่า เป็นเล่นนะฮะ โอ้600,000เอาเรื่องนะฮะ ตี full อีกด้วยมังกร ใช้ได้เลยคุณผู้ชม แค่ค่าตัวพี่แบบแพงไปหน่อยนะฮะ ต้นเกม1,500เลยนะ Let's go ลุยต่อ เดี๋ยวผมทำการเคลียร์หมดเลยนะฮะ ถึง Act 6เลย เดี๋ยวตัดมาอีกทีแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็ถึง act ที่ 6 แล้วนะฮะ ของด่าน Star Mansion เนาะ มังกรตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะมี skill ด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ นี่ เป็น skill ที่ชื่อว่าวิทนะคุณผู้ชม เพิ่มเลือดบ้านเรานะฮะ1ล้าน แค่นั้นเองนะฮะ <laughs> จริงๆมันก็ดีนะ แต่ว่าถ้าพูดว่ามันดีแค่ไหนก็ต้องบอกว่ามันดีน้อยมากนะฮะ แต่ก็ดีอยู่นะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเล่นต่อเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงเวลาที่ตู้มันรีเนาะ ด่านต่อไปผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นด่านอะไรนะ โอเค เป็นด่านนี้ ไม่แน่ใจว่ามีอะไร drop บ้างนะฮะ แต่ว่าด่านนี้เล่นง่ายนะ เดี๋ยวผมวางไว้เหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชม ผมจะปั๊มคิวตัวนี้นะฮะ แล้วก็ปั๊มคิวของมังกร shiny ด้วยนะฮะ เพราะว่าผมจะอัปเกรดนั่นเอง ตัวนี้เลยเนาะ โอ้ยมันมีมอนบินด้วย oh my god งั้นต้องวางตัวนี้ ตีไฮบริดได้นะฮะไอตัวนี้ ถ้าวางตัวนี้เนี่ยไฮบริดไม่ได้นะฮะ มอนเข้าบ้านแน่นอนนะคุณผู้ชม โอ้โห มอนบินตั้งแต่ act แรกเลยนะฮะด่านนี้ ถือว่ายากพอสมควรเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมวางตัวนี้เลยนะฮะ มังกรนั่นเองนะคุณผู้ชม มังกรมันตีตัวบินได้แน่นอนนะฮะ แบบ100%เลยนะคุณผู้ชม โอเค วางไว้แบบนี้แหละ แล้วก็ล็อกเป็น last ละกันนะ ตีตัวท้ายสุดนะฮะ ตัวแน่ให้ตัวนี้จัดการเอาละกันเนาะ แล้วก็อัปเกรดตัวเงินยาวๆ นี่ก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชม act 6ด่านนี้เคลียร์นะฮะ ตอนนี้ตู้ก็รีแล้วนะ เดี๋ยวออกไปดูตู้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม ว่าตอนนี้ตู้เป็นตัวอีหยังนะฮะ อันนี้คือ banner 1นะคุณผู้ชมเป็นตัวเดิม เรามีแล้ว banner 2เป็นตัวเดิม เรามีแล้วนะฮะ ยกเว้นเนซึโกะแล้วก็ตัวนี้นะฮะ ยังไม่มี ฉะนั้นผมจะไม่สุ่มแล้วกันนะคุณผู้ชม มันจะเปลืองนะฮะ โอ้เซ็งมากเลย ต้องไปเล่น story ต่อนะฮะ โอ้โห แม่งเอ้ยสวยจริง เอ้ยลืมดูเลยฮะ Battle Pass เดี๋ยวดู Battle Pass หน่อยละกันนะคุณผู้ชม Battle Pass เราไปถึงไหนละโอ้ Battle Pass เราถึงตัวสุดท้ายแล้ว claim all เลยนะฮะ เพิ่งเห็นอันนี้ โอเค ไหนดูซิได้ตัวนี้มาแล้วนะฮะ อุราฮาระตัวระดับ ultimate โอ้โห ต้องเอามาเล่นแล้วคุณผู้ชม โอ้โหเพิ่งเห็นว่า Battle Pass เราเสร็จแล้วนะฮะ ลืมดูจริงอันนี้ EVO ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าใส่ Blessing ได้เดี๋ยวลองใส่ดูซิ Blessing เป็นไง โอเค ไม่เท่เลยนะฮะ เพราะว่าโมเดลมันซ้อนกับตัวเรานั่นเอง หมดการความเท่ ไปเล่นต่อแล้วกันนะฮะ ลง story ต่อเลย เอาอุราฮาระไปลองด้วยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวอัพเลเวลมันก่อนเนาะคุณผู้ชม ค่อยลองนะฮะ ขอเลเวลแบบ 85 ตึงๆ ซึ่งเลเวล 85 ตอนนี้อัพง่ายมากนะฮะ เล่นแป๊บเดียวก็เวล 85 แล้ว เดี๋ยวผมเล่นก่อนแล้วกันนะ ถึงด่าน Hero Association แล้วนะฮะ เดี๋ยวรู้แป๊บด่านนี้ Act 6มัน drop อะไรเนี่ย drop เป็นในนี้ฮะคุณผู้ชม แขนเจนอสนะฮะ เอาไว้ EVO เจนอสนั่นเอง จริงๆก็น่าสนใจนะ แต่ว่าไม่ดีกว่านะฮะ ด่าน Star Mansion drop นี้ Heavenly Shade นะฮะ ซึ่งอยากได้อยู่นะคุณผู้ชม พลังโจมตีค่อนข้างโหดนะฮะ Water Park drop ปูกราฟนะฮะ ด่านนี้มีโอกาส drop อุนคิโอล่าแล้วก็ของ EVO โอเค เล่นด่านนี้เลยแล้วกันนะฮะ ด่านใหม่ เอ้ยดูได้นี่หว่า ดูได้ไหมเอ้ยดูได้นะฮะเฮ้ยของ drop เหมือนกันเลยนี่หว่าคุณผู้ชม Super Hero City กับ Hero Association นะฮะ ของ drop เหมือนกันเลย โอเค เล่นเลยแล้วกันครับ ลุย เล่นตัวนี้ก่อนโหมันวางยากอยู่นะฐานนี้ไม่ค่อยมีที่ให้วาง โอเค วางตรงนี้แหละ น่าจะไหวอยู่เล่นสูตรเดิมตลอดไปเนี่ยมีมอนบินนะฮะคุณผู้ชม โชคดีเนี่ยเรามีตัวนี้ถ้าไม่มีตัวนี้นี่น่าจะเล่นยากอยู่นะถือว่าเป็นตัวที่โอเคเลยครับคุณผู้ชม โอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชม Act 6เคลียร์แล้วนะฮะด่านนี้ออกเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ตู้ใกล้จะรีแล้วลุ้นอยู่นะให้มันเป็นตัวที่แบบติด meta เข้ามาในตู้นะคุณผู้ชมผมจะได้สุ่มนะฮะรอมาหลายรอบแล้วคุณผู้ชมทัสึมิกิไม่มาเลยนะฮะ <laughs> หรือว่าใน map นี้มันโดนเอาออกไปแล้ววะเนี่ยเอาจริงเกลือครับคุณผู้ชม Meteor Guard นะฮะตัวนี้ไม่เก่งนะคุณผู้ชมสุกุนะถือว่าใช้ได้นะแต่ไม่แน่ใจว่าสามารถ EVO ได้กี่ขั้นนะฮะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมว่ามัน EVO เพิ่มอีกได้หรือเปล่านะฮะแต่ก็ตามนี้ฮะสุกุนะ Meteor Guard แล้วก็อิเซไค Demon King นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นมาจากเมะเรื่องเดียวกับตัวผู้หญิงตัวนี้เลยนะคุณผู้ชม ซึ่งไม่แจ่มนะฮะ โอ้ต้องรอตู้ใหม่อีกแล้วนะฮะสงสัยต้องเล่น story ต่อแฮะ story ต่อไปเป็น Snowy Domain นะคุณผู้ชมถ้าเราลงถึง Act 6เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตัวนี้ด้วยนะฮะ Ice Elf Emperor นะฮะเดี๋ยววางตัวละครก่อนวางได้ตรงนี้เนาะไหวปะเนี่ยโหยังไหวอยู่โอเคโอเค ยังไหวอยู่นะฮะนึกว่าจะไม่ไหวซะแล้ว โอเค ยังไหวอยู่ครับกลัวไม่ไหวนะคุณผู้ชมตอนนี้อุราฮาระผมนะฮะก็เลเวล63แล้วผมลองเล่นไปแล้วนะครับนิดนึงบอกเลยว่าเก่งเลยคุณผู้ชมนี่ฮะเดี๋ยววางให้ดู damage เริ่มต้นนะฮะ 16,000 เลยนะคุณผู้ชมตีติดเลือดไหลด้วยนะฮะที่สำคัญพี่แกตีไฮบริดด้วยนะคุณผู้ชมฉะนั้นเล่นได้แบบตึงๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมปั๊มเงินก่อนละกันนะอัปเกรดแรกครับ damage 30,000 เลยนะฮะก็ตีเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเห็นไหมตีเลือดไหลเหมือนเดิมก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะโอ้อยากได้ buff อวตารมากเลย <laughs> น่าเล่นมากเลยนะฮะไม่รู้ว่าติด meta หรือเปล่าอัปเกรด3ตีเหมือนเดิม damage 80,000 อัปเกรด4เหมือนจะเปลี่ยนรูปแบบนะฮะแต่ว่าก็ตีเหมือนเดิมอ่ะคุณผู้ชมไม่ได้ต่างจากเดิมเลยนะฮะ damage 140,000นี่ damage เริ่มโหดแล้ว ติดเลือดไหลเหมือนเดิมตึงๆเลยนะฮะอัปเกรด5 damage 200,000 อัปเกรด6 damage 400,000 อัปเกรด7 damage 900,000นะฮะนี่ถ้าติดเลือดไหลด้วยนะฮะก็จะเป็น1ล้านเลยนะคุณผู้ชมมี skill ด้วยนะฮะไม่รู้ว่าช่วยอะไรนะคุณผู้ชมผมเคยกดเล่นๆดูแล้วนะฮะไหนลองกดดู เนี่ย skill มันช่วยอะไรไม่รู้นะฮะใครที่รู้เนี่ยคอมเมนต์บอกได้นะคุณผู้ชมอัปเกรดต่อนี่ตี full ครับขั้นนี้วงก็เรียกได้ว่าค่อนข้างกว้างเลยนะฮะแล้วก็ตีติดเลือดไหลแบบพิเศษด้วยนะฮะมันจะติ๊กเร็วมากแบบตุ๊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 บ dead เลยโหดอยู่นะอัปเกรด9นะฮะอัปเกรดเกือบสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม damage สูงสุดนะฮะ2ล้านส่วนอัปเกรดสุดท้าย damage สูงสุด2ล้าน8นะฮะเรียกได้ว่าตึงอยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เลเวลแค่63เองนะฮะยังไม่เลเวล85เลยถ้าเลเวล85เนี่ยน่าจะโหดกว่านี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะตัวฟรีนะเนี่ย ใช้งานได้เลยนะฮะ โอ้ผมภูมิใจมากเลยกับอุราฮาระนะคุณผู้ชมภูมิใจมาก แต่ว่ายังอยากได้ทัตสึมิกิอยู่ดี จะได้เอามา AFK นะฮะ ตัวนี้ AFK ยากอยู่ ค่าวางพี่แก 1,000นะคุณผู้ชม มันต้องรอเงินก่อนนะฮะเดี๋ยวผมลองขายตัวนี้ดู โอ้ ขายไม่ทันแฮะ และในตอนนี้Act 6แล้วนะครับคุณผู้ชมด่าน Snowy Domain นะฮะ สังเกตได้ว่าผมเริ่มตีบอสไม่เข้าแล้วนะคุณผู้ชม แม้ว่าผมจะวางแบบอัปเกรดแบบเต็มเหนียวนะ แต่เริ่มไม่เข้าเลยนะ ต้องเอาตัว support อย่างเช่นรูเคียมาช่วยแล้วนะฮะ เริ่มไม่ไหวเลยฮะคุณผู้ชมเห็นไหม สุดวงแล้วนะฮะ โอเคจบครับ Act 6เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปสุ่มสุกุนะนะฮะเพราะว่าผมไปอ่านมาเมื่อกี้ เขาบอกว่าสุกุนะสามารถ EVO ได้ 2 ขั้น คือเมื่อก่อนเท่าที่ผมเคยเล่นนะฮะจำได้ว่ามัน EVO ได้แค่ขั้นเดียว ซึ่งมันยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้โคตรน่าสนใจเลยนะฮะ เดี๋ยวนะผมเปิด auto sell ยังวะเนี่ยผมไม่ได้เปิด auto sell โอ้โห สุ่มมันเลยทีนี้ Legendary เก็บไว้ด้วยแล้วกัน โอ้โห สุ่มไปอย่างเยอะเมื่อกี้ ต้องมานั่ง sell ใหม่อีก ไม่เป็นไรครับ สุ่มเลย ยาวๆ เปิด auto sell ไว้ละ โหเค็มอยู่นะ โอเค Legendary มาหนึ่งนะฮะ โอเค ได้ตัว mythic แล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่สุกุนะ ถ้าได้สุกุนะนี่ผมพอเลยนะฮะ โอเค ได้สุกุนะมาแล้วคุณผู้ชม พอเลยนะฮะ ตัวหน้าตู้คงไม่ต้องนะฮะ เพราะตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งนะคุณผู้ชม ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะฮะมาดู quest นิดนึงฮะ quest Permanent เสร็จไปเยอะเลย quest story นะฮะ นี่เลย Snowy Domain เคลียร์ครบแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ตอนนี้ผมเริ่มจะเคลียร์ไม่ไหวแล้วนะครับ เหลือ story อีก 3 story นะฮะคุณผู้ชม ผมก็จะจบ story ของโลกหนึ่งนะฮะ แล้วเราจะได้ไปลุยที่โลก 2 จะได้เปิดตู้ banner ใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาดูสุกุนะสิ กดที่ EVO นี่ครับ ถ้า EVO ก็จะได้เป็นขั้นนี้ก่อนนะฮะ เก็บนิ้วสุกุนะ 12 นิ้ว ฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะเก็บนิ้วสุกุนะด้วยนะฮะ ด้วยการลง challenge เนาะ แล้ว challenge เป็น challenge ใหม่ challenge นี้ ด่านนี้ผมน่าจะยังเล่นไม่ไหวนะฮะ แม้ว่าจะเป็น no hit คือมันเป็น nightmare ด้วยไงคุณผู้ชม ฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่ผมควรทำที่สุดนะฮะ นั่นก็คือเคลียร์ story เดิมนะฮะ ซ้ำแบบ nightmare น่าจะเป็น way ที่ดีที่สุดนะฮะ ระหว่างรอ challenge มันรีนะคุณผู้ชม เพราะว่ากว่า challenge จะรีเนี่ยอีก 25 นาทีเลยนะฮะ ฉะนั้นเล่นก่อนละกันนะคุณผู้ชม ลง nightmare ก่อนนะฮะ เราจะได้ reroll เนาะ กลับมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมหลังจากที่ผมลง story nightmare ไปหลายด่านมากๆเลยนะฮะ ผมลงสิ้นสุดไปที่ด่าน Snowy Domain นั่นเองนะฮะ ใน Act ที่ 6 เลยนะคุณผู้ชม ด่าน Infested City เนี่ยผมยังไม่ได้ลองลงเลยนะ จริงๆก็น่าลองอยู่นะคุณผู้ชม ทั้งแบบ normal แล้วก็ Nightmare เลยนะฮะ ไว้ก่อนละกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดู challenge ก่อนละกันนะ ตอนนี้เป็น challenge Star Mansion 1 No Hit จริงๆ โคตรน่า AFK เลยนะคุณผู้ชม ผมอาจจะต้องมา AFK Challenge ก่อนนะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าอุราฮาระผมเนี่ย มันจะสามารถอัพ skill tree ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมอัพก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม อัพซ้ายใช่ไหมซ้ายกลางหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ขวาหมดเลย โอเค แสดงว่า เราความจำดีอยู่ อัพเป็นสาย SPA เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ตอนนี้ damage เริ่มต้นอุราฮาระผมเนี่ยก็ 35,000 แล้วนะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าแค่วางก็โหดแล้ว แล้วตัวต่อไปนะฮะตัวนี้น่าจะต้องอัพแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นตัวปั๊มเงินนะฮะแน่นอนว่าน่าจะอัพแค่อันนี้นะครับนี่ไงมันนี่ ตัวอื่นรู้สึกว่าตัวนี้แหละอัพได้ไหมเฮ้ยตัวนี้ก็อัพได้อยู่เดี๋ยวอัพไปก่อนละกันนิดนึงนะฮะ สาย SPA เหมือนกันเนาะคุณผู้ชม อยากให้มันตีเร็วนะฮะ นี่ damage เริ่มต้น 8,000 นะฮะ อันนี้ 35,000 เลย ตึงๆ เดี๋ยวผมสุ่ม buff ให้มันหน่อยละกันนะฮะ อุราฮาระอ่ะ สุ่มเลยรอบแรก Shining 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 Scope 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 Study คุณผู้ชมเชื่อผมปะผมได้ buff แดงแน่นอนนะฮะ คือดวงดีไงวันนี้ ฮึบ ฮึบ โอ้โห แย่ละ อันนี้ผมหมดเป็น10แล้วเนี่ย ยังแบบว่ามีกลิ่นเกลืออยู่เลยคุณผู้ชม ผมจะสุ่มจนกว่าจะเหลือสัก200 reroll แล้วกันนะ ไม่งั้นผมรู้สึกว่ามันเปลืองแล้วนะฮะ ไว้ปั้นตัวอื่นต่อ ไม่ก็ไว้รอคูณ4นะวันเสาร์อาทิตย์อะไรงี้ น่าจะคุ้มกว่า โอ้โห แล้วมันคือโคตรเค็มอะดูดิ buff mythic ยังไม่ออกเลยนะฮะ เหลือจะเชื่อ <laughs> mythic ยังไม่ออกอะ ฮึบฮึบโอ้โห โอเค buff mythic มาเลยนะฮะ cosmic รีต่อรีต่อ mythic คืน โอเค demigod ก็ยังดีนะคุณผู้ชม รู้สึกว่า demigod เนี่ยเพิ่ม damage นะ ไว้รอวันเสาร์อาทิตย์ละกันนะฮะ แล้วค่อยมาสุ่มเพิ่มเนาะ เดี๋ยวมารับของรางวัลจาก quest ก่อน ได้คืนมา8 reroll นะฮะ แล้วก็ภารกิจ Nightmare นี่ เราเคลียร์ไปเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ Infinite นะคุณผู้ชม ถ้าเคลียร์ Infinite เนี่ยได้เยอะกว่านี้อีก ดูดิ เบิ่มๆเลยนะฮะ ได้โคตรเยอะ โอเค เก็บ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 เดี๋ยวมาดูตู้ก่อน ตู้เป็นเนซึโกะนะครับ อันนี้คือตู้แรกเนาะ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า แล้วก็ตู้ 2เป็นตัวนี้
ตัวอะไรเนี่ย
ไอตัวนี้ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะฮะ สุ่มเก็บสักหน่อยแล้วกันนะฮะ สุ่มไปการันตี โอ้ เราได้กาโร่นะฮะ กาโร่อีโวได้เว้ยคุณผู้ชม ตัวมันเก่งอยู่ ซึบซึบมาแล้ว Celestial เรา ไอตัวนี้มันเก่งไหมผมไม่รู้นะฮะไอตัวนี้ โอ้ damage เริ่มต้นนี่คือแบบกากเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบ stat นิดนึงนะคุณผู้ชม ไอระบบนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะ อันนี้ค่า worthiness เต็มแล้วนะฮะ100%เดี๋ยวสุ่มเลยแล้วกันนะปึ๊บ โอ้กากกว่าเดิมไหมเนี่ย กากกว่าเดิมเนี่ย โอเค โอ้โห โอ้ โอ้โห นี่มันเกลือขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชม โอเค A บวกก็ยังดีนะฮะ โคตรเค็ม โอเค A ก็พอแล้ว <laughs> ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม ผมไม่ได้มาสุ่มเลยนะฮะ แต่ว่าค่า worthiness มันยัง 100 อยู่เลยนะ หรือว่ามันไม่ลดวะเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ว่าอย่าสุ่มเลย ผมพูดจริงจากใจ แม่งเอ๋ยโคตรเปลืองเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมดูแป๊บ ผม AFK ด่านไหนดี ผมน่าจะ AFK ด่านนี้ไว้นะคุณผู้ชม ด่าน Star Mansion เนี่ยฮะ AFK ด่านสุดท้ายเลยนะ นี่ normal เนี่ยน่าจะไหวนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไป AFK ก่อนละกันนะคุณผู้ชม แล้วก็จะได้ฟาร์มเพชรไปในตัวด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าลง Nightmare เนี่ยมันจะได้เพชรเยอะกว่าไง มันก็จะดีกว่านะ เอาจริง โอเค ประมาณนี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไป AFK ไว้สัก 1 คืน 2 คืนก่อนเนาะ ฟาร์มเพชรรอทัตสึมิกินะฮะ